อืมเอาละครับขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็ในเกม LINE Rangers นะครับเรียกว่าแฟนทอมลากันในดีนี้ เป็นไอดีที่แบบว่าเริ่มเล่นใหม่กะว่าทำป้ายม่วงนะ ตัวละครประมาณนี้เกียร์ก็ ดูดุอยู่เกียร์ดุอยู่ มันครบรอบสิบปีหมวกเนี่ยหมวกของทาเครุเนี่ย ปีหมวกสิบปีชุดเลียวนาด มีพวกเนี้ยก็หมัดของเทลมอนเล็บของเทลมอนอ่ะ วันนี้เลย เกียร์ เข็มฉีดยา วันนี้วันนี้ของไม่ค่อยโหดมากเท่าไหร่ อันนี้ผมจะมาแบบเร็วๆนิดนึงเพราะไม่ค่อยจะอยากให้คนเสียเวลา ไอทีนี้แบบผมว่าผมจะทำแบบเป็นแบบประมาณป้ายม่วงนะ ป้ายม่วงตัวแบบ ตัวโหดๆอ่ะ ตัวได้บันดาลใจมาจากพิกรซุดเลยนะเนี่ย เอาแล้วก็อืม มาพีพีแล้วละกัน ไม่อยากพูดโอ้ ซีดเลยกู ชิงคนนี้ไปแล้วร้องเลยเปลี่ยนเลย ล็อกกูตาย โอเค อย่างนี้ค่อยน่าเล่นนะ ก็อาจจะเบื่อๆนะตอนแรกๆอ่ะแต่ก็จะหาคนที่โหดๆมาตีหน่อยแล้วกัน จะได้เบื่อกันเด้อ ตัวบินผมใส่ไปแก้วอีกนะ วิ่งเร็วอยู่บินผม มันดีค่อนข้างเร็วเลย ก็รีบรีบจบประมาณนี้นะให้เปลี่ยนตา คือตบบอทแล้วแบบมัน ไม่สนุกไง โอ้ โอ้ยตีทีมนี้นี่บอกเลย ผมต่อให้ผมเสกไว้หนึ่งล้านตัวเอาเงาทีมนี้ไม่ลง โห เฮีย ตัวมึงจะตึกไปไหนวะ โอเค ขออนุญาตลองวัดเชิงกันแล้วกันพวกที่มีตัวเยอะแต่ว่ามีเกียร์ก็โดนผมซัดล่วงได้ง่ายๆเหมือนกันเลย พออย่างนี้ก็โดนผมซัดได้เลยอ่ะ นี่ไงนี่ตัวไม่ยอมมีเกียร์ไม่เป็นไอดีดองนะ ผมบอกเลยไอดีอย่างไอก็ก็ยากอยู่ดีเป็นไอดีดองเป็นไอดีไม่ดองก็รอดยากจากอย่างนี้ ถ้าตัวติ่มๆอย่างนี้บอกเลยว่าชิวชิวพบกบได้เลย เตรียมลองมาดันของเราม่วง อ่าเคต้าพีพีก็ถ้าไปใช้ไอเทมอ่ะจะได้อ่าคะแนนเยอะกว่านะครับ นี่ผมจะซื้อมาสิบรอบไปนะ เสียเพชรแต่ว่า แต่ว่าได้มันอ่ะ อุ้ยตัวกระจอก แต่ก็ได้พอตึกได้พอได้เล่นหนู แต่พอได้แบบมีจังหวะพลิกส่งพลิกกลับอะไรงี้ แล้วหลังก็เจอตึงแล้วไม่นานหรอก แต่เป็นหนึ่งผมก็เจอตึงแล้วขอผ่านพวกทีมอย่างนี้ก่อนแล้วกัน ก็ ที่ผมอยากมารีวิวนะพวกเราเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้ผมก็ทำ hyper นะอีกประมาณอ่า ไม่กี่ชั่วโมงผมหรือประมาณครึ่งชั่วโมงผมก็ทำ hyper ได้ละ ผมว่าผมจะมาทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งอุ้ยอ่ะ มาลองเชิงหน่อยกัน ทีนี้ก็ตัวพอๆกันนะ ตัวพอกันเกียร์ผมน่านำอยู่นิดนึง ตัวบินเขาโหเกียร์วิ่ง บอกเลยอย่างนี้ วัดกันที่ วัดกันวัดกันแล้วอ่ะโอ้ยแค่ลืมใส่ลืมใส่ตัวกันบินนี่อ่ะ ชิบหายแล้วคอมโบล้างบางเลย สวยตีบ้านแตกโหไป ไปอยู่ก็ต้องผมจัดเยียดความพ่ายแพ้ไปนะครับอย่างนี้ บาย ยาวยาวยาว อุ้ยเฮียเกือบแม็กโหดจัดเก้าสิบสองล้านเอาลงปะวะ เอาไม่ลงนี่มาเอาผมจนซีดเลยนะเนี่ย แต่เอาไงอะ ใครส่วนใครแคร์ ตัวไอ ชื่ออะไรไม่รู้อะไอ ของจากดิจิมอนอะของผมเลือดประมาณแค่สามสิบล้านเองนะ ก็เกียร์อย่างเงี้ยเลือดแค่สามสิบล้านเองเพราะนี่มันปั้นเวลเยอะอะ อ่าพัดมาก่อนอย่างนี้พัดกลับ พัดกลับแล้ว combo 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 ล้างปาก มันมาเปิดโล่ combo เปิดโล่กลับ ตัวตีบ้านสองที่หาย แรงชิบหาย ก็จะดันแบบแค่ทองแค่เงินนะแค่เงินนิดนะอุ้ยอันเอาปะวัดปะ อยากเห็นอยากเห็นอย่างนี้ก็เอาเลย ผมอยากรู้เองแหละว่าจะไหวหรือเปล่า กับพวกที่ hyper แล้ว ตัวติ่มติ่มตัวติ่มติ่มเกียร์ตึงๆครับผมจะไหวกับพวกนี้หรือเปล่า อารูบิสนี่เป็นก็เป็นตัวเก่งตัวหนึ่งเลยนะครับ ถึงมันจะไม่เก่งนะมาก่อนแต่มันก็เป็นตัวเก่งตัวหนึ่งเลยอะ แต่มีเบาสมอเรือด้วยของคอมโบล้างปลามาก่อนเลยล้างกัน ส่วนตรงข้ามบ้านน่าจะแตกนะ โอ้มันย่อมันย่อแต่มันย่อวันอ๋อรู้ละตัวย่ออ่าพัดไปพัดกลับพัดกลับพัดส่วนพัดส่วนพัดส่วน มันกอดบัฟมาผมก็ตีไปก่อนตีไปก่อน ตีไปลูกตีไป ก็ยื้อยื้อเวลาไว้ถ้าบินจบบ้านมาให้ละ น่าจะยื้อไม่ไหวน่าจะต้องยัดเยียดความพ่ายแพ้จนแกทำเอเคอร์ตัวเราก็จอกว่าก็ เราก็แพ้ไปได้ในจังหวะอย่างนี้นะครับ กล้ามาสองโอ้โห นี่น่าจะไม่ต้องลุ้นนะโอ้โหเคลียร์โดนแน่นอน นี่ไม่ต้องสืบเลย โอ้โห มึงไปนะมึงไปตำนานตัวอย่างนั้นโอ้โห อันนี้ก็ไปตำอันนี้ก็ไปประมาณ เงินได้แล้วอ่ะโอ้อันนี้ก็เงินได้เลยเนี่ย โอ้ ก็อย่างว่าแหละช่วงเพิ่งรีแรงแล้วก็จะเจอตึงๆอย่างนี้แหละโอ้โห เฮ้ยมันจะเกินไปปะวะรีตั้งนานเจอแต่ โถ เฮ้ยแค่เมื่อกี้เมื่อกี้น่าตีสุดแล้วโอ้ยไม่น่ารีบรีเลย มือเราไวไปนิดนึงอ่ะ เฮ้ยกดผิดสัตว์เลย ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวเวลารีบนิดนึง ขออนุญาตรีหาคนที่พอสู้ได้นะครับ นี่ไงแต่ทีอย่างนี้ก็โดนยัดเยียดได้เลยนะแต่น่าจะวัดที่ป้อมปืนนะ เขาเป็นป้ายรีเจนเนี่ย ป้อมปืนโคตรแรงเลยนะอย่างเงี้ย บนยิงทีนี้ขี้แตกอะ แต่ว่าตัวเราอึดๆอยู่เรามีตัวความอึดอยู่ จริงด้วยเนี่ย โคตรแรงป้อมปืนเขาตัวเขาตีผมไม่เข้าเลย แต่ป้อมปืนเขาเต้นผมจนตายได้เลยเนี่ย ส่วน สวยฟิตทำสวย ฟิตทำดีลูกฟิตทำดี ฟิตทำดีมากคือทำดีจัด ฟิตสวยโดน อย่างนี้จะได้รู้ว่าเรา ว้าวพัดมาพัดกลับพัดมาพัดกลับ กำบูล้างปางจบเกม จบเกมแน่นอนอย่างนี้จบเกมอุ้ยชิดจางแรงแรงแรง ของเขาแรงของเขาแรง ต้องกดโล่สวนเลย โดนเขาเล่นแน่ของเขาแรงจริง พวกป้าอย่างนี้เขาไม่เอาเล่นแน่เขาเอาตัวตายเลย เขาคอมโบที่เราตายห่าหมดทีมได้เลยเนี่ย ถ้าเขาใส่ทีมโหดๆมาน่าจะแพ้นะ อันนี้เขาจะปล่อยปล่อยไก่นะ เออทำไมเหมือนกัน แต่ว่าแค่นี้ผมก็แย่แล้วนะ โถแม่งเลยเรียกของกูไปตีอีกมันขโมยฝั่งกูไปตีเฮ้ยฟิตเอาหน่อยฟิตเอาหน่อยฟิตฟิตฟิตตีบ้านทำไมไอ้เหี้ย ฟิต ทำอะไร แพ้ภัยแพ้ภัยทีมตัวเอง กลับมาแต้มพอๆกับเดิมเลยเฮ้ยมูรุกับเดียโบโล มันจะสู้มีบอลจะมาโทษด้วยนี่แล้วอ่ะ รีบรู้กับเดียโบโล จอมมารจอมมาร โอ้โหโหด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  ไปคอมโบล้างปามก่อนแล้วกันเอ้ยไม่ติดกดคอมโบไม่ทัน เขาพอเล่นได้อยู่ อ่านกดโลกก่อน บอกว่าทำบึ้มนะ จะไปมึงหนึ่งตัวบินหอมตายได้อะไรเงี้ย เฮ้ยตัวอืดหมอข้าวแม่งเดี๋ยวมันอืดอยู่นะ ไม่รู้มัน damage ไม่ค่อยมีอ่ะ แบบร้อยแต้ม แต้มมันยังคงไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าก็ ก็ถือว่าพอได้อยู่จบวันนี้ก็ ถึงวันนี้ก็ดีตายหาตอนเนี้ย มามาขอนี้แล้วกัน แค่ไหนคลิปมันก็หมดจบเร็วแล้วก็ขอทีละครั้งแล้วกัน ที่ของเก็บไปสุ่มร้อยครั้งนะแต่ผมอยากกดทีละครั้งไง เจ็ดดาวกระจอก แปดดาวโหกระจอก เนี่ยไอ้ผมจะทำไอ้ไทจิอะยามองนี้ไทจิเนี่ย กับไอ้ฟิตอะ เดี๋ยวนี้ผมขึ้นได้เลยเอ็ดเนี่ยหกโมงปุ๊บตัวละครมาขึ้นได้จบจีจี แค่นั้นผมล็อกไปละล็อกมงมาละ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน